สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวที่ดิน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลณรงค์ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ติดกับถนนเนี่ย นะครับเป็นถนนทางหลวงเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง นะครับเนี่ยก็จะเป็นแนวของที่ดินก็ นะครับก็จะอยู่ประมาณเนี่ยต้นยูคานะครับ ต้นยูคาลิปตัสนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยหน้ากว้าง นะครับหน้ากว้างก็จะอยู่ที่ประมาณสัก70 เมตรนะครับ เนี่ยครับหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ย นะครับเนื้อที่ทั้งหมด นะครับ3 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวา นะครับ3 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวา นะครับ ถ้ามาก็สังเกตง่ายๆนะครับนี่ก็จะมีบ้าน นะครับหลังสวยเลยนะครับด้านหน้า นะครับก็จะเป็นบ้านของ นะครับของฝรั่งครับ <laughs> ชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งก็ นะครับได้มาทำเป็นลักษณะบ้านสวนนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลณรงค์นะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นลักษณะ นะครับ เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ลมก็อาจจะแรง นะครับ อาจจะฟัง นะครับอาจจะมีคลื่นรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเราไปทางนะครับทิศใต้นะครับตรงนี้เลยนะครับ จากตรงนี้ไปนะครับ ไปตรงนี้ก็จะไปที่เขตเทศบาล นะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ระยะทางก็อยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเราไปทางทิศเหนือนะครับ ทางนี้เลยนะครับ เนี่ยถ้าเราไปทางทิศเหนือตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ไปนะครับประมาณ 6 กิโลเมตร นะครับ ก็จะถึงเขตเทศบาล นะครับอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ เหมาะที่จะซื้อมาเพื่อก่อสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย นะครับหรือจะมาทำเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ มาเป็นร้านค้าเนี่ยโอ้โหตรงนี้ใช่เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังชมช่องของณัฐพลพรหมสวัสดิ์อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปต่อๆไปจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม นะครับ เข้าไปมี 3 ช่องทางนะครับ ในการติดตามก็คือ 1 ช่องนะครับ YouTube 2 ช่อง Facebook 3 ช่อง TikTok นะครับ พิมพ์คำว่าณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับนอนเนนมหานากาศถอฐานพอพานลอลิง แล้วก็ตามด้วยพรหมสวัสดิ์นะครับ และท่านจะได้พบกับผลงานของผมจำนวนมากเลยทีเดียว ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ช่วยติดตาม สวัสดีครับ ว่าถนนเส้นนี้นี่เป็นถนนยุทธศาสตร์ นะครับ ที่มีรถผ่านเยอะมากในแต่ละวันนะครับ แล้วก็สำหรับไฟฟ้านี่นะครับ ไฟฟ้า เป็นไฟฟ้านะครับ3 เฟสเลยนะครับนี่ ไฟฟ้า3เฟสถือว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำประปานะครับ เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับ ราคาที่เคยตั้งไว้ นะครับ ที่ผมเคยมารีวิวแล้วครั้งแรกเนี่ย นะครับอันนี้ก็มารีวิวครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกเนี่ยขายราคา นะครับไร่ละ1ล้านบาทนะครับ ไร่ละ1ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย ช่วงนี้นะครับก็เลยมีความจำเป็นต้องใช้เงิน นะครับ ก็เลยต้องมารีวิวอีกหนึ่งรอบนะครับ <laughs> เป็นการรีวิวครั้งที่2นะครับ จากราคาไร่ละ1ล้านบาทโอ้ตอนนี้ลดกระหน่ำเลยนะครับ ลดแบบโอ้โหน่าตกใจครับ <laughs> ราคาเนี่ยจากไร่ละ1ล้านบาทนะครับ เหลือเพียง ไร่ละนะครับ500,000นะครับ500,000กว่าบาทนะครับเกือบครึ่งหนึ่งนะครับลดมานะครับ เพราะฉะนั้นนี่เนื้อที่ทั้งหมด นะครับ3ไร่2งาน9ตารางวา นะครับขายยกแปลงเลยนะครับ2ล้านบาท2ล้านบาทโอ้ เมื่อก่อนนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ขายยกแปลงนะครับ ประมาณ3ล้านกว่าบาทนะครับเพราะว่าไร่ละล้าน นะครับ ก็3ไร่2งาน9ตารางวาก็ตกไปนู่นเลยครับ 3 ล้านกว่าบาทนะครับ แต่วันนี้นะครับต้องขายจริง ๆนะครับ ก็เลยดั้มราคาขาย นะครับ ขายยกแปลง 2 ล้านบาทโอ้โห นี่ครับ ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านเนี่ยกำลังเปิดประตูพอดีเลยครับ <laughs> เจ้าของบ้านนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมาก็สังเกตง่ายๆนะครับ เป็นบ้านหลังสวยเลยครับ อยู่ข้างหน้าออกมาจากเขต นะครับ เทศบาลนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมาตรงนี้เลยนะครับ ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากตรงนี้ไปเนี่ยไปทางทิศเหนือ นะครับ ประมาณ 6 กิโลเมตร ก็จะถึงเขตเทศบาล นะครับอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยรถ วิ่งกันโอ้โหสนั่นหวั่นไหวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะครับ ถ้าเรามาทำธุรกิจค้าขายเนี่ยผมว่าใช่เลยนะครับ หรือที่ดินเนื้อที่ 3 ไร่กว่าๆเกือบ 4 ไร่ นะครับ ถ้าเราจะซื้อมาเพื่อก่อสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย หรือทำเป็นบ้านสวนเนี่ยโอ้โหผมว่าตรงนี้ใช่เลยนะครับ ใช่เลยนะครับ ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกๆท่านนะครับ ไปชมแบบพื้นที่ นะครับ แบบเต็มพื้นที่เลยนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตง่ายๆที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่มีต้นยูคาทั้งหมดเลยนะครับ ยูคาลิปตัสเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ด้านหน้านะครับ ซึ่งเจ้าของก็ได้ปลูกเอาไว้นะครับ ก็ต้นยูคานี้ก็ตัดทุกปีนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ที่ทางเจ้า ของที่ดินเนี่ยก็ได้ปลูกเอาไว้นะครับ เนี่ยแหละทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ทางเวิร์กเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยจะเริ่มจากตรงนี้ไปนู่นเลยสุดเลยครับต้นยูคานู่นเลยครับ ผมได้เอาตลับเมตรวัดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 70 เมตรนะครับ เนี่ยก็ถือว่าที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ ส่วนอาณาเขตทางทิศใต้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแนวคันนานี้เลยนะครับ เนี่ยแนวคันนานี้ไป เรื่อยๆเลยนะครับ ไปทางนู้นเลยครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง นะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะครับทำเลที่จะมาเพื่อก่อสร้างบ้านที่พักอาศัยนะครับ หรือจะทำเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ ถมดินแล้วก็มาทำเป็นร้านค้า นะครับ เปิดเป็นร้านค้าเพราะว่า นะครับ ถือว่าทำเลดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อระหว่าง นะครับอำเภอสังขะ นะครับ ไปที่อำเภอศรีณรงค์แล้วก็เส้นทางนี้ก็จะไปที่อำเภอศีขรภูมิ นะครับ ไปนู่นเลยครับจังหวัดศรีสะเกษ <laughs> หลากหลายเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ดินของเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เบิงทั้งเวิ้งนี่เลยนะครับ ผมจะชี้ให้ดูนะครับเนี่ยทั้งหมดเลย ต้นไม้นั่นก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นทำเลทองเลยนะครับ จากไร่ละ 1 ล้านบาทโอ้โหเหลือ นะครับลดมาเหลือไร่ละ 500,000 กว่าบาท นะครับไอ้ที่เขาตั้งราคากัน 1 ล้านบาทนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ตั้งกันนะครับ ราคาที่เขาตั้งกันก็ ในโซนนี้นะครับ ที่ติดถนนลาดยางเส้นนี้นะครับเขาก็จะตั้งอยู่ที่ไร่ละ1 ล้านบาทนะครับ แต่เราก็เคยตั้งแล้วนะครับ <laughs> ยังขายไม่ออกนะก็เลยต้องลดราคา นะครับจาก นะครับราคาเดิมเนี่ย3 ล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้เหลือเพียง 2 ล้านบาทนะครับ2 ล้านบาทโอ้ราคานี่ถือว่ามิตรภาพมากเลยนะครับ เอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตบอก นะครับหมายเลขโฉนดนะครับ เพื่อท่านใดที่มีความต้องการที่จะชมพื้นที่นะครับ จากการชมพิกัดนะครับอาจจะอยู่ในประเทศ นะครับหรือต่างประเทศนี่สามารถดูได้หมดเลยนะครับ หมายเลขโฉนดนะครับ7827นะครับ7827นะครับที่ดินเนื้อที่3 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวา นะครับสามารถเข้าไปดูใน Google Map นะครับได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 094-7838419 นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะขายบ้านขายที่ดินขายที่นาอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือรับงานเนี่ยไม่มีการบวกราคานะครับ ไม่มีการบวกราคาขายนะครับไม่มีการ นะครับเทิร์นราคาขายนะครับขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับทำไมถึงไม่เทิร์นราคาถ้าเทิร์นแล้วเนี่ยราคามันก็จะสูงขึ้นก็จะขายยากนะครับ <laughs> ก็เลยไม่มีการเทิร์นราคานะครับขายตามราคาเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นซื้อ ที่ดินหรือซื้อบ้านซื้ออสังหากับผมเนี่ยนะครับไม่มีการบวกราคานะครับขายตามราคาเจ้าของทุกแปลงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็รับงานทั่วประเทศเลยนะครับต้องการที่จะให้ผมได้มีโอกาสไปรับใช้นะครับก็ติดต่อมานะครับยินดีรับใช้นะครับท่านลูกค้า นะครับที่จะติดต่องานมานะครับรับงานทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นขายบ้านขายที่ดินขายที่นาอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของที่ดิน นะครับสวยมากๆ <laughs> ใจดีด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ